ดูจากภาพเพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วนะคะ ว่าตัวนี้เป็นอะไรนะคะ ถ้าสมมติว่าเล่นมาสักพักหนึ่งปาเชื่อได้ว่าทุกบ้านต้องมียิมโนต้นนี้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นยิมโนที่ฮิตมากเลยนะคะ ฮิตตลอดกาลเพราะว่าสีเขาสวยค่ะ วันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับ multicolor ไต้หวันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะปาจะพาไปทำความรู้จักกับ multicolor ไต้หวันอย่างที่เห็นภาพในตอนต้นคลิปนะคะ ว่าเขาสวยยังไงขยายพันธุ์ยังไง แล้วก็ทำไมถึงคนถึงชอบเล่นนะคะ แล้วก็ตัวยิมโน multicolor ไต้หวันก็จะเป็นยิมโนไม้โคนโคนแรก ๆ ที่ปาสะสมเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ปาคัดมาให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นต้นแม่พันธุ์นะคะของที่บ้านปานะคะ ให้ดูภาพกว้างๆนะคะว่าเก้าต้นเนี้ย มันสีเหมือนกันหมดเลย ลายก็แทบจะเหมือนกันทุกประการนะคะ หน่อก็เหมือนกันหมดเลยนะคะ อันนี้คือมัลติไต้หวันค่ะ ลักษณะที่ปาคิดว่าคนชอบนะคะ เพราะว่า สีของเขานะคะที่มีความฉูดฉาด เป็นโทนเหลือง แดงแล้วก็ออกชมพูนิดนึงนะคะ แล้วก็หน่อที่เขาให้เยอะหน่อดกนะคะ ซึ่งปาจำได้ว่าต้นแรกที่ปาซื้อมาเลยอะราคา สามพัน บาทนะคะ ซึ่งตอนนั้นก็คือไซส์ประมาณเล็กกว่าต้นที่ปาถือนิดนึงนะคะ ตอนนั้นเลยอะปาซื้อมาสองต้นนะคะ มาเป็นแม่พันธุ์ที่บ้านนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นมาเราก็ทำจำนวนได้เรื่อยๆมานะคะ เหมือนกับว่าจริงๆมีต้นสองต้นเนี่ย ถ้าหน่อมันเยอะขนาดนี้ก็คือจบเลย เราสามารถเด็ดหน่อ มาทำการขยายพันธุ์ได้ง่ายๆเลยค่ะ โดยที่ลักษณะหน่อนะคะ ปาก็จะเด็ดประมาณไซส์อันนี้คือใหญ่ใหญ่ใหญ่เลย ใหญ่แบบว่า ใส่กระถางรากออกปุ๊บเอาไปขายได้เลยนะคะ แต่ส่วนใหญ่ปาจะเด็ดประมาณไซส์นี้ ประมาณเซนกว่าๆรวมหนามนะ หรือว่าประมาณกลุ่มนี้ได้หมดเลย เนี่ยสามสี่หน่อเนี่ยถ้าจะเด็ดมาชำก็เด็ดได้เลยค่ะ เวลาที่เราจะชำตัว multicolor ไต้หวันเนี่ยนะคะ เราสามารถชำได้เหมือนทั่วไปเลยก็คือ กระถาง ใหญ่อันนึง แล้วก็ใส่รวมๆกันก็ได้ หรือใครจะแยกเป็นเดี่ยวๆก็ได้นะคะ แต่ส่วนมากปาจะชำแบบรวมกัน แล้วก็ค่อยมาแยกเดี่ยวทีหลังนะคะ ตอนที่เขาได้ไซส์ประมาณเหรียญสิบแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นเล็กๆนะคะ ที่ปามีนะคะ ที่ปาชำไว้นะคะอ่า หลายๆคนมีคำถามว่าต้นมันจะสวยแบบนี้เหมือนกันหมดเลยหรือเปล่านะคะ จริงๆก็ไม่นะคะ มันมีแบบสีไม่ครบด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้น multicolor ที่สีไม่ครบนะคะ ก็คือสีเขาจะมีสีสีแค่ครึ่งเดียว แต่ว่า หน่อเขาก็ออกสีครบได้เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าต้นที่สีไม่ครบสำหรับปาคือไม่เป็นปัญหาเลยค่ะ ก็ยังไงเราก็สามารถจะใช้หน่อในฝั่งที่สีครบของเขามาขยายพันธุ์ได้อยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นแบบว่าสมมติว่าเราอาจจะซื้อราคาย่อมหน่อยต้นที่ถูกหน่อยราคาสีไม่ครบก็ได้ แล้วก็แป๊บเดียวมันโตหน่อมันก็ใช้ได้แล้วค่ะ ต่อไปนะคะปาก็จะพูดถึงวิธีการเลี้ยงแล้วก็ดูแลรักษา วิธีการ take care เขานะคะ ให้เขาอยู่รอดปลอดภัยนะคะ ให้หน่อออกลูกออกหลานให้เรานะคะ ก็คือตัวยิมโนอันนี้พื้นฐานเหมือนทั่วไปเลยนะคะปาแนะนำให้ใช้ดินกระปลูกสำหรับกระบองเพชรโดยเฉพาะนะคะ ดินปลูกแคคตัสหรือว่าถ้าใครขี้เกียจผสมดินก็เพจเราได้ค่ะ PB Cactus นะคะ ก็มีดินจำหน่ายเหมือนกันค่ะ การดูแลนะคะ ต้นเล็กนะคะ กับต้นใหญ่นะคะ ซ้ายมือต้นเล็กขวามือต้นใหญ่นะคะ ดูแลเหมือนกันไหมนะคะ ก็ตอบง่ายๆเลยว่าดูแลเหมือนกันนะคะปาจะแนะนำให้รดน้ำนะคะ ประมาณอาทิตย์ละสองครั้งนะคะ หรือว่าถ้าบ้านไหนเลี้ยงแบบว่าไม่ได้มีในระบบโรงเรือนนะคะ สามารถรดน้ำได้ต่อเมื่อดินแห้งอย่างนี้ก็ได้ แบบว่าถ้าฝนมันสาดอย่างเงี้ยไม่เป็นไรยิมโนเขาโดนได้นะคะ ถ้าเป็นกระถางเล็กอะดินแห้งประมาณ สองสาม วัน ถ้าเรารดชุ่มๆอะประมาณสามวันอะเต็มที่ถ้าลมดีๆนะก็แห้งแดดดีๆนะคะ แต่ถ้าเป็นกระถางใหญ่ๆแบบเนี้ยแล้วถ้ากระถางมันแบบเริ่มจะเต็มแล้วแบบเนี้ยมันจะแห้งช้ากว่านิดนึง อย่างเช่นเรารดไปวันจันทร์นะคะ บางทีวันศุกร์อาจจะยังไม่แห้งด้วยซ้ำ เราก็เว้นไปก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครเช็คง่ายๆนะคะ บางทีข้างบนมันแห้งแล้วแต่ข้างล่างยังไม่แห้งนะคะ ก็เอาไม้จิ้มดูก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่แนะนำให้ใช้ไม้จิ้มแล้ว เพราะว่าบางทีมันก็ไปไม่ถึงข้างล่างเนาะปาแนะนำให้กะกะเอา เพราะยิมโนส่วนใหญ่มันจะไม่เน่า มันเน่ายากมากนะคะ แนะนำให้รดประมาณเจ็ดวันหรือห้าวันครั้งในกรณีกระถางใหญ่ๆแบบนี้สี่นิ้วขึ้นไปนะคะ แต่ถ้ามีกระถางเล็กๆประมาณสองนิ้วถึงสองนิ้วครึ่งแบบนี้นะคะ เราก็รดประมาณสักสามวันครั้งก็ได้นะคะ เพราะว่ากระถางเล็กดินน้อยเขาแห้งไวค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับยิมโน multicolor ไต้หวันนะคะ เกือบลืมไปเลยทำไมถึงเรียกว่า multicolor ไต้หวันนะคะ ปาคิดว่าเริ่มแรกเลยมันมาจากไต้หวันค่ะ เขาก็เลยเรียกชื่อต่อท้ายซะเลยว่า multicolor ไต้หวันนะคะ ก็ตามชื่อเลย multicolor ก็คือสีเยอะๆแบบนี้นะคะ ก็ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็มีในเพจปานะคะ มีพอแบ่งให้ได้บ้างนะคะจำนวนไม่เยอะเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ชำเยอะแล้วเพราะว่าที่เต็มนะคะ สนใจติดต่อได้ทางเพจ PB Cactus PB Cactus สนามหลวงสองนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม PB Cactus Channel นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ช่วงนี้คลิปอาจจะมาแบบ ถ้ามีเวลาว่างหลังจากการเลี้ยงลูกปาจะมาทำคลิปให้นะคะ แต่อาจจะเป็นคลิปง่ายๆนะคะ ไม่ได้ทำแบบว่า hardcore ตัดต้นนุงต้นไม้มากมายนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ถ้าลูกร้องก็ต้องวิ่งไปหาลูกเนอะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เอ็นดูนะคะ แล้วก็ติดตาม PB Cactus Channel ค่ะ บ๊ายบายค่ะ